กรีดอิมมาทรีทเมนต์แก้ผมเสียตอนนี้ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะคะสำหรับคนไหนที่ผมเสียผมช็อตผมแตกไป อยากให้ผมนุ่มๆเงาเงาหอมหอมสลวยเงางามเรียบตรงไม่ชี้ฟูนะคะ แก้ผมเสียบำรุงหนังศีรษะผมจะหอมมากมายนะคะ และผมเงาวิบวิบวับวับสะท้อนแสงถ้าคนไหนที่อยากมาซื้อหน้าร้านมาได้เลย อยู่ที่สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ปีดีพนมยงค์ซอย ห้า ตรงป้ายรถเมล์ติดกับร้านเสริมสวยเลยนะคะ มาง่ายๆเลยสถานีพระโขนงค่ะนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่จะให้ส่งให้นะคะ หนึ่งกระปุก สองร้อยเก้าสิบเก้า แถมส่งฟรีอีกต่างหากนะคะ ถ้าคนไหนที่อยากสมัครตัวแทนตอนนี้ สี่ กระปุก หนึ่งพัน นะคะ มาเป็นตัวแทนสมาชิกได้เลยนะคะ ใช้ดีบอกต่อเลยนะคะ คนไหนนะคะที่ผมเสียต้องซื้อเลยนะคะ จะบอกให้ว่ามันโคตรดีนะคะ มันพรีเมียมมากใช้แล้วแบบว่า โอ้โห จะรู้เลยว่าผมนุ่มผมสลวยเป็นยังไงนะคะนะตอนนี้ส่งฟรีนะคะ ถ้าคนไหนไม่สะดวกก็มีเก็บเงินปลายทางได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงส่งไปให้ค่ะ